เทียมเจียวเห็ดหอม คั่วให้หอม ใส่หมี่ลงไป ผัดไฟอ่อนๆนะคะ ค่อยๆคั่วไปนะคะ เขาจะหอมตีขึ้นมาหอมเห็ดหอมนะคะ เต้าเจี้ยว ตาลค่ะ หอยค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำมะนาว น้ำมะนาวค่ะ ช้อนขึ้นเลยค่ะ ไก่ต้มอร่อยอร่อย แฟงลงต้มเลยค่ะ นี่ค่ะปรุงรสค่ะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้เป็นหมี่ซั่วนะคะ ไก่นะคะ น้ำจิ้ม และต้มจืดฟักอิ่มอร่อยอีกหนึ่งมื้อค่ะ